โดยในครั้งนี้มีสาธุชนมาร่วมบุญทั้งที่วัด และร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ซึ่งพระอาจารย์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ทั้งยังได้บรรยายธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนภาคบ่ายพระปวีณ ปิยวังโสก็ได้นำปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งได้บรรยายธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่พระอาจารย์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ